สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยนะคะพี่น้อง เอิ้นว่าอาหารไทยก็แล้วกันค่ะ จะพามาทำผัดเผ็ดโครงไก่ใส่ใบยี่หร่า พี่น้อง เมนูนี้เยาห่างหายไปโดนเติบเลยค่ะ เฮ็ดโครงไก่อยู่จะเฮ็ดเป็นประเภททอดนึ่งอิหยังไปซี้นะคะ หมกหม้ออูไต้น้ำอิหยังจั่งซี้นะคะ แต่ว่าผัดใส่ใบยี่หร่านี่แหละค่ะพี่น้อง ครั้งแรกของปีนี้ค่ะ โครงไก่สับทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะมีพริกชี้ฟ้าค่ะ แล้วก็จะมีพริกหยวกค่ะนะคะพี่น้อง แล้วก็ใบยี่หร่าค่ะ ใบมะกรูดค่ะพี่น้องนะคะ หมดนี้ก็คือแบบธรรมดานะคะพี่น้องที่เฮาต้องใส่อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าที่สำคัญค่ะ เยาจะพามาดูพริกนะคะพี่น้อง พริกแกงเผ็ดที่เยาจะโขลก แล้วก็มีส่วนผสมต่างๆ ที่เยาอยากแนะนำพี่น้องนะคะ แนะนำเพื่อนๆ อยากให้ดูแล้วก็เผื่อเพื่อนๆ เอาไปต่อยอดนะคะ เอาไปค้าไปขายได้ค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเฮ็ดตามทั้งเบิดนี่ค่ะพี่น้อง รับรองผัดเผ็ดเฮาสิแซ่บแฮงค่ะ อันนี้ก็คือพริกขี้หนูแห้งค่ะพี่น้องนะคะ มากน้อยแล้วแต่เฮาค่ะ หอมแดงค่ะ ดอกผักชีฝรั่งค่ะ ตะไคร้ค่ะ รากผักชีค่ะ ผิวมะกรูดค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะพี่น้อง ส่วนถ้ารากผักชีนี่มีบ่มีก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ แต่ว่าอย่างอื่นนี่ให้มีค่ะ และที่สำคัญค่ะพี่น้อง ดอกผักชีฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนำค่ะพี่น้องนะคะ รับรองว่าผัดเผ็ดเฮานี่จะแซ่บหอมนะคะ ชวนกินมากๆค่ะ ให้ใส่ไปทั้งอย่างนี้เลยนะคะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง แซ่บ รับรองค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง บ่ค่ะพี่น้องสิบ่เชื่อ คิดว่าเยาเว้าเล่นหรือว่าตั๋วจั่งซี้นะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วหามาใส่เบิ่งดอกผักชีฝรั่งนี่ค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาจะโขลกค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรของเยาที่คิดค้นขึ้นมาเองค่ะ เพราะว่าเฮ็ดกินหลาย แล้วพอดีช่วงนั้นค่ะ ช่วงที่เอาดอกผักชีฝรั่งมาใส่อะค่ะพี่น้อง มันเกิดเยอะ ก็เลยเอามาดัดแปลง ปรากฏว่าอร่อยค่ะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาจะโขลกให้ละเอียด เดี๋ยวพาไปผัดเผ็ดค่ะ พี่น้อง หลังจากเยาโขลกแล้วเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้พริกแกงเผ็ดที่หอมอร่อยแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะ หนึ่ง เฮาใส่วิธีโขลกนะคะ มันจะหอมกว่าวิธีปั่น แล้วก็เครื่องที่เยาใส่รับรองว่าแซ่บค่ะนะคะ ทีนี้เรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยพริกค่ะ ไปผัดเลยค่ะ ให้หอมค่ะ ถ้าเยาสิตำให้เบิ่งเลยนะพี่น้อง มันก็สิโดนเกินไปนะคะ เพราะมันต้องใช้เวลาอีหลีค่ะนะคะ แล้วก็ผัดเผ็ดโครงไก่ของเยานี่ค่ะพี่น้อง พริกแกงเผ็ดนะคะ ประเภทนี้ไม่ต้องตำละเอียดนะคะพี่น้องนะคะ ตำให้แค่พอหยาบๆจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าถ้าตำละเอียดมันสิไปกับน้ำแกง น้ำผัดเผ็ดสิบ่แซ่บบ่หอมค่ะพี่น้องนะคะ ตำประมาณนี้หยาบๆนะคะ จากนั้นผัดให้หอมเลยค่ะ พอผัดเริ่มหอมค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ นะคะ ผัดต่อค่ะ ให้หอมอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ พี่น้อง หอมอีหลี หวนๆ เลยค่ะ ก็เครื่องแกงเฮาเริ่มหอมเริ่มสุกนะคะ พี่น้อง ใส่โครงไก่ลงไปเลยค่ะนะคะ ป๊าด มื้อนี้จะผัดหลายเลย โครงไก่สองโครงนะคะ เพราะว่าเหลือก็เก็บไว้กินค่ะ พี่น้องนะคะ เฮาบ่ได้กินเบิดมื้อเดียวเด้ค่ะ จากนั้นค่ะ ผัดโครงไก่ให้สุกนะคะ ให้สุกเลยค่ะ ค่อยเติมน้ำ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไฟแห้งๆ เลยพี่น้อง ไฟแรงสุดเลยค่ะ นี่ค่ะ จะผัดผู้ใดจะเฮ็ดเป็นเมนูอื่นก็ได้ ไก่บ้านก็ได้ หรือว่าปลาไหลนะคะ พี่น้อง หรือว่านกนะคะ หรือหยังก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าใส่สูตรแกงเผ็ด สูตรของเหย้านี่รับรองว่าอร่อยติดใจค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเหย้าผัดโครงไก่ให้สุกก่อนจะคราวหนึ่งค่ะ พอโครงไก่นะคะ พอโครงไก่เริ่มบ่มีสีแดงๆ แล้วค่ะ พี่น้อง เริ่มสุกแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ให้เราเติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เคี่ยวโครงไก่ให้สุกคักๆ ให้เปื่อยนะคะ พี่น้อง ประมาณ 15 ถึง 20 นาที หรือ 30 นาทีก็ได้ค่ะ แล้วแต่ฟันของเฮาดีบ่ดีนะคะ พี่น้อง เราค่อยมาปรุงต่อค่ะ เอาละค่ะ พี่น้อง หลังจากเจ้าเคี่ยวไก่มาได้ประมาณ 30 นาทีค่ะ ทีนี้จะทำการปรุงค่ะ พี่น้องสิว่าคือผัดโดนแท้ พี่น้องสิว่าผัดเพื่อให้ป้านะคะ พี่น้องที่เราอยู่กับเหย้านะคะ ให้เรากินได้นำนะคะ ให้เฮ็ดแต่ลำพังพวกเฮากินเองนะ ผัดให้มันสุกก็พอค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้ย้านเรากินบ่ได้ค่ะนะคะ เมื่อกี้ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ หรือจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ มักไผมักมันค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกหยวกลงไปค่ะนะคะ ใบยี่หร่าค่อยปิดท้ายทีหลังค่ะนะคะ ผัดพริกหม้อนี้ให้สุกจักนิดนึง แล้วก็ชิมรสกันค่ะ ว่าผัดเผ็ดเฮานี่เป็นจั่งใดนะคะ พี่น้อง ผัดเผ็ดประเภทนี้เด้อค่ะ ต้องให้รสจัดๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ได้กินข้าวกันหลายคนค่ะ คนบ่กินเผ็ดก็มี คนบ่กินเค็มก็มีนะคะ พี่น้อง เหย้าก็เลยเดินทางสายกลางนะคะ เอาพอบ่ต้องเผ็ดมากค่ะ เอาให้กินได้ทุกคนนะคะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ หอมฮวนๆ ค่ะ เดี๋ยวเยาชิมรสเบิ่งก่อน พี่น้องสิว่าแขนบัง โอเคเลยค่ะ มีความเค็ม เดี๋ยวใส่ชูรสแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ ขออนุญาตใส่มือหยุม ปลายนิ้วดอกค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวก็ผัดให้สุกอยู่ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พระเอกของงานเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบยี่หร่านี่ค่ะ พี่น้อง เป็นผักที่เยาเฮ็ดให้เยาเจริญอาหารค่ะพี่น้อง เวลาเราผัดกับไก่กับหมูกับอะไรก็ได้ค่ะ หรือเนื้ออ่อมเอิมค่ะ กลิ่นมันนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บ สำหรับเยาเด้อค่ะนะคะ หรือเยานี่มันบ่ต้องได้กินใบยี่หร่าก็กินแซ่บอยู่แล้วค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเฮ็ดเมนูนี้ยามใดมันกินข้าวแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าความเผ็ดนี่ยังอ่อนเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้เผ็ดแฮง เพราะว่าย้านหมู่พวกกินนำบ่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าพี่น้องกินเผ็ดนะต้องเพิ่มเผ็ดอีกกว่านี้เด้อค่ะ ผัดเผ็ดประเภทนี้ใบยี่หร่าพวกนี้มันต้องรสจัดๆ นะคะ คล้ายๆ ผัดเผ็ด ผัดฉ่า ผัดป่า อีหยังประมาณนั้นค่ะพี่น้องนะคะ ค่อยสิแซ่บ ค่อยสิเข้ากันค่ะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาผัดให้ผักสุกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวสิเทใส่ถาดให้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดเผ็ดโครงไก่ใส่ใบยี่หร่าค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดเผ็ดโครงไก่ใส่ใบยี่หร่าค่ะ พี่น้อง กำลังฮ้อนๆ ควนฮวนๆ เลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ เมนูประหยัดค่ะพี่น้อง แต่ว่าเจริญอาหารค่ะนะคะ วิธีการทำบ่ยุ่งยากค่ะ ที่สำคัญค่ะ พริกแกงค่ะ เยาโขลกให้ดู เยาให้เบิ่งเบิดค่ะพี่น้อง บ่มีกักก็บ่มีหวง เพราะว่าเยาบ่ได้เฮ็ดขาย เยาเฮ็ดกินนะคะ ทำกินแล้วมันอร่อยก็เลยบอกต่อ พี่น้องว่าเฮ็ดขายก็สิบอกบ่ได้บ่ค่ะ บอกบ่ได้ถ้าเฮ็ดขาย เพราะว่าเดี๋ยวสิมาแย่งลูกค้า <laughs> นะคะ อันนี้เฮ็ดกินค่ะพี่น้อง ก็เลยบอกนะคะ ที่สำคัญดอกผักชีฝรั่งถ้ามีให้ใส่ลงไปด้วยค่ะพี่น้อง แต่รากผักชีบ่จำเป็นค่ะนะคะ มีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ พี่น้องใส่ดอกผักชีฝรั่งกับผิวมะกรูดแค่นี้ค่ะ ผัดเผ็ดของเฮาสิแซ่บหอมฮวนๆ ค่ะนะคะ บวกกับใบยี่หร่าหอมๆ นะคะ พี่น้อง เมนูนี้ค่ะ ให้สิเป็นนกนะคะพี่น้อง เป็นนก เป็นหมูป่า หรือว่าเป็นไก่บ้านเหนียว ไก่เหนียวนะคะ สิเข้ากันมากค่ะ แต่ของเยานี่สิเป็นโครงไก่ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีจังซี่นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ เอาถ้วยเอาชามมากินข้าวกินน้ำกันค่ะพี่น้อง ผัดเผ็ดโครงไก่ใส่ใบยี่หร่า พี่น้องสิว่ามื้อนี้คือมาแฮงแท้ เจ้านายบ่อยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ มื้อใดเจ้านายอยู่จะถนอมเสียงแหน่ มื้อนี้บ่อยู่เอาเต็มที่เลยค่ะพี่น้องนะคะ มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า